สวัสดีครับผมเทรนเนอร์แจ้นะครับมีคนเขาเห็นคลิปออกกำลังกายผมแล้วเขาสงสัยครับว่าเขาเห็นผมเล่นกล้ามเนื้อ triceps หรือว่าหลังแขนเนี่ยนะครับเขาเห็นผมเล่นท่า dumbbell kickback ครับก็คือท่านี้ นะฮะเขาเห็นคลิปนี้ของผม ผมเล่น dumbbell kickback ก็คือท่านี้ นะฮะ อย่างนี้ ซึ่งประเด็นก็คือเขาสงสัยว่ามันต่างกับไอ้ท่าที่เขาเห็นในคลิปยังไงที่ส่วนใหญ่จะชอบสอนกันเนี่ยไอ้ที่จับท่าและเล่นอย่างนี้นะครับ เขาสงสัยว่ามันต่างกับท่านี้ยังไงคำตอบง่ายๆเลยครับมันคือท่าเดียวกันนั่นแหละครับแต่ผมเล่นสองข้างเลยขี้เกียจเปลี่ยนข้างแค่นั้นแหละและถ้าถามต่อว่าแล้วมันจะได้ผลเหรอก็ก็เนี่ยฮะเนี่ยฮะ <laughs> เนี่ยครับได้ผลไหมล่ะครับเนี่ยหลังแขนเนี่ย triceps เนี่ย ผมเสริมให้นิดนึงแล้วกันว่าการเล่น dumbbell kickback แบบ single arm เนี่ยหรือว่าเล่นข้างเดียวเนี่ยมันมีข้อดีก็คือคุณจะสามารถโฟกัสไปทีละข้างได้เลยครับเนี่ยครับคุณจะสามารถโฟกัสกล้ามเนื้อเจาะไปทีละข้างได้เลยพอเสร็จข้างนี้ปุ๊บก็เปลี่ยนเป็นอีกข้างหนึ่งอ่ะด้านนี้ด้านนี้ เนี่ยพอจบด้านนี้ก็โฟกัสไปทีละข้างเลยโฟกัสกล้ามเนื้อเนี่ยนะฮะหลังแขนหรือว่า triceps นะครับคือข้อดีของมันส่วนเหตุผลของผมเนี่ยก็อย่างที่บอกตั้งแต่ต้นคลิปเลยครับว่าขี้เกียจสลับข้างผมเลยเล่นสองข้างไปเลยก็คือแบบนี้นะครับเนี่ยเล่นเป็น dumbbell kickback เหมือนกันแต่ว่าเล่นสองข้างเลย แบบนี้ครับส่วนข้อเสียของมันเนี่ยคือสำหรับใครที่มีพื้นฐานการจัดฟอร์มร่างกายยังไม่ค่อยเป๊ะแล้วก็โฟกัสกล้ามเนื้อยังไม่ค่อยได้เนี่ยนะครับถ้ามาเล่น dumbbell kickback สองมือแบบผมเนี่ยมันจะโฟกัสยากนิดนึงก็คือเริ่มต้นเนี่ยมันจะต้องเซตท่าอย่างนี้เลยคือจับดัมเบลไว้ใช่ไหมโน้มตัวหลังตรงไว้ยกข้อศอกเตรียมเหยียดประมาณนี้ถ้าคนที่ยังจัดฟอร์มไม่ได้ก็จะแบบ ไปกังวลกับฟอร์มร่างกายซะเยอะละฉะนั้นสำหรับใครนะครับที่เป็น beginner แล้วก็ยังจัดฟอร์มระเบียบร่างกายได้ไม่ค่อยเป๊ะแล้วก็โฟกัสกล้ามเนื้อยังได้ไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่ผมก็แนะนำให้เล่นเป็น single arm หรือว่าทีละข้างไปก่อนเลยนะครับเพราะว่าคุณจะได้โฟกัสแล้วก็ใส่ใจเป็นข้างใดข้างหนึ่งไปก่อนเลยนะครับนี่คือคำตอบครับสำหรับคลิปนี้